สวัสดีครับผมชนะของสุดเดชนะฮะสำหรับน้องหลาย ๆ ท่านที่มีสอบถามเข้ามาเป็นน้องมือใหม่นะฮะก็คืออยากจะทราบวิธีการที่เราจะ ปรับเอฟเฟกต์นะฮะจากแบบ เป็น rhythm ให้เป็นโซโล่เป็นอะไรประมาณนั้นนะเป็นลายโซโล่เป็นลาย rhythm อะไรเงี้ยที่เป็นแยกกันหรือว่าจะ อื่น ๆ นะฮะวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูให้เห็นภาพกันแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมเสียบเจ้า เอฟเฟกต์ Boss GX 100นะเดี๋ยวผมจะทำในคอมพิวเตอร์ดีกว่า จะได้เห็นภาพนะฮะว่า เราควรจะ เพิ่มอะไรเข้าไป หลังจากที่มันเป็นเสียง ปกติพูดง่ายๆเดี๋ยวนะผมจะขอ capture หน้าจอแป๊บ ก็มีแบบน้องหลายท่านบอกว่าเอ๊ะผม ปรับเสียงที่จะโซโล่มันก็ยังเหมือนเสียงเดียวกันกับที่แบบเอาไว้ rhythm เลยประมาณนั้น ดูไม่แตกต่างกันประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวมาลองทำให้เห็นภาพกันแล้วกัน เพิ่งเปิดเครื่องมันจะช้านิดหนึ่งโอเค อ่ะ เข้ามาผมเข้าในโปรแกรมของ Boss นะฮะตอนนี้ตัว Boss เนี่ยมันเป็นเสียง clean อยู่ นะฮะ เสียง clean แบบนี้ จริงๆเสียง clean แบบนี้พอมันมีพวก reverb หรือ echo อะไรเงี้ยนะผมลองชี้ให้ดูนะฮะอันนี้คือ boost clean เห็นไหมฮะเขามี boost clean อยู่ เราจะเปิดจะปิดก็ได้แบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือ อันนี้แล้วแต่ถ้าบอกว่าเราจะไปเซตให้เป็นใน pedal ของ Effect Multi Effect ก็ได้นะเปิด boost มันก็จะมีความที่จะเอาไว้ โซโล่ได้เช่นกันนะฮะหรือบางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้มันแล้วแต่ความต้องการนะผมเปิด Clean Boost มันก็เป็น ผมปิด Clean Boost อย่างเงี้ย มันก็แค่เสียงแบบความแข็งกร้าวมันลดลงไปนิดนึงแค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเราไปเล่นแบบตีคอร์ดเลย เห็นไหมฮะพอตีคอร์ดเราอยากจะโซโล่แล้วก็เหยียบเอฟเฟกต์ clean boost ก็ได้ เสียงมันก็จะคมขึ้นมานิดเดียวเองนะฮะมันจะไม่ได้แทบจะไม่ได้แตกต่าง อันนี้ในกรณีของที่เป็นเสียง clean อยู่ถ้าเป็นเสียง clean แบบนี้มันก็ลักษณะจะคล้ายๆกันถ้าบอกว่าเราจะใช้ clean ในการโซโล่ก็ได้มันรูปแบบมันก็ไม่ได้แบบ fix ตายตัวว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะแต่โดยปกติแล้วถ้าบอกว่าเรามีพวก delay พวกอะไรเนี่ยพอมาเปิด delay เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราโซโล่ได้ ลื่นขึ้นนะผมมีปิด delay พวก delay กับ reverb นะอันนี้คือ reverb นี่คือ delay พอถ้าผมปิดไปเอาปิดคอรัสด้วย มันก็จะเหลืออะไรบ้างเนี่ยเหลือ equalizer อันนี้ NS ก็คือ noise gate นะ noise gate เปิดปิดได้แล้วก็มีพวก compressor อะไรอย่างนี้มันแล้วแต่ใครที่ต้องการนะนี่สำหรับเสียง clean นี้ก็คือหัวแอมนะฮะหัวแอมของเขา จะเปลี่ยนตู้เปลี่ยนอะไรก็ได้อันนี้คือถ้าบอกว่าไม่มี ตัว delay และ reverb มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ ถามว่าเอามาโซโล่ได้ก็โซโล่ได้มันไม่ได้จมหายไป คือแค่มันไม่มีเสียงก้องกังวานให้เรารู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันสนุกขึ้นเฉยๆนะฮะแต่ถ้าบอกว่า อย่างที่บอกฮะผมเคยบอกในคลิปนึงว่าพวก delay กับ reverb เนี่ยมันก็คืออยู่ในส่วนผสมของ ดนตรีนะฮะในดนตรีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงกลองเสียงนู่นพอเรามี reverb เข้าไปหรือ delay เข้าไปมันจะทำให้เสียงกีตาร์มันผสมกลมกลืนกับเครื่องดนตรีอื่นๆได้นั่นเองพอเราเปิดเสร็จปั๊บมันก็จะมีความที่จะ นวลขึ้นแล้วก็ เสียงมันก็ จะมีความโดดเด่นมากขึ้น เห็นไหมฮะพอมีเสียง reverb delay มันก็เสียงมันจะโดดขึ้นมานิดนึง มันแบบเป็นแบบนี้เห็นไหมความเห็น ได้ชัดนะฮะผมใส่ echo ไอคอรัสอีกก็ได้ นี่เรามองในรูป <laughs> แบบของเสียง clean แล้วทำให้เห็นภาพได้ว่าเห็นไหมฮะ แค่ เราใส่ delay กับ reverb เนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าการโซโล่มันเสียงมันจะ มีมิติมากขึ้นนั่นเองแล้วก็ทำให้โซโล่ได้ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนที่เป็นเสียง โซโล่บ้างแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผม lead อันนี้ เดี๋ยวมันจะโหลดใหม่นิดนึง โอเค ตัวนี้ก็คือเสียงที่อยู่ในเอฟเฟกผมนะผมเปิดปั๊บมันจะไปโหลดอยู่ที่นู่นตัวนี้มันมีตัวอะไรบ้างเนี่ยฮะมันลักษณะแบบถ้าบอกว่าเราเซตเอาไว้แล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมดนะฮะสำหรับรูปแบบของการโซโล่อันนี้ก็คือการ lead ก็คือการโซโล่นะ เห็นไหมฮะมันก็มีเสียง reverb กับเสียง delay อยู่ภายในนั่นเองนะฮะถ้าเราบอกว่าเราจะเพิ่มให้เสียงมันแตกมากขึ้นเราก็สามารถใช้พวก overdrive พวก Tube Screamer หรือว่าเป็น boost อะไรเข้ามาได้เข้ามาร่วมได้หมดอะประมาณนั้นอะมันก็ทำให้แบบเสียงโซโล่เราโดดเด่นขึ้นอันนี้มันขึ้นอยู่กับกีตาร์ของแต่ละท่านแล้วก็ขึ้นอยู่กับแนวเพลงที่เราจะเล่นประมาณนั้นนะฮะถ้าบอกว่าแนวเพลงที่เราจะเล่นมันไม่ใช่ออกว่า เพลงเบาๆทั่วๆไปที่เป็นเสียง clean อะไรประมาณนั้นมากๆนะที่เป็นเสียงแตกเยอะๆเหมือนเช่นสไตล์ร็อก heavy metal หรือประมาณนั้นมันก็ต้องมีเสียงแตกเข้ามาช่วยเพื่อให้มันกลมกลืนกันกับเสียงมันก็ทำให้เสียงมันโดดขึ้นมาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพด้วยการเดี๋ยวจะเปิด backing track เอ๊ะมันจะได้เปล่าวะ backing track ในคอม น่าจะได้นะอันนี้ผมไม่ได้เปิดตัว Tube Screamer นะแต่ว่า delay ใช้ reverb ใช้ก็เสียงมันก็จะเป็นแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะ ถามว่าแบบนี้เราเอามาเล่น rhythm ได้ไหมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันแต่อย่างที่บอกฮะมันคือการ boost เสียงขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะทำให้แบบว่าโซโล่แล้วมันสนุกขึ้นอย่างนี้ผมใช้ Tube Screamer เข้าไป เห็นไหมฮะเสียงมันก็มีความดังขึ้นแล้วก็ มันแบบเล่นแล้วมันก็ติดมือมากขึ้นอะไรประมาณนั้นจริงๆมันก็มีอยู่แค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากมายนี่เป็นพวก octave พวกอะไรมันแล้วแต่ใครที่จะผสมเข้าไปมันทำให้มีการเล่นแบบ ก็คือรากฐานมันก็มาจากการ rhythm นั่นเองนะฮะเราจะใส่โซโล่ก็คือเพิ่ม เช่นแนวเพลงนั้นมันเป็นแนวเพลงที่เป็นเสียงแตกเสียงแบบยับเยินเงี้ยแตกแบบ heavy metal หรืออะไรต่างๆเราก็ต้องเอาเสียงแตกมา boost ประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเราเล่นแบบสไตล์เสียง clean สไตล์เสียง crunch เราสามารถเอา clean boost มา boost ได้นะฮะ clean boost แบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยผมปิด Tube Screamer นะที่ overdrive เอา boost มาใส่นะฮะ แต่ใน boost เป็น boost clean นะฮะมันก็จะได้อีกรูปแบบหนึ่ง เห็นไหมฮะมันก็ได้แบบเสียงที่มันดังขึ้นเพื่อเอามา boost เพื่อให้โซโล่ได้สนุกขึ้นโดยใช้ ชุดเดิมนี่แหละนะฮะชุดเดิมของมันนี่แหละไม่ว่าจะเปิด delay หรือไม่เปิดก็ได้ จะเปิด delay ด้วยก็ได้หรือปิด delay หรือปิด reverb อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะฮะผมจะปิด delay กับ reverb ก็ได้แล้วก็ ไม่ใช้เลยพวกที่เป็น modulation อย่างอื่นนะก็โซโล่ได้เหมือนกัน แต่ผมปิด clean boost ออกไป เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นอยู่กับว่าเสียงมันจมหายไปหรือเปล่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเสียงมันก็จมหายไปกับเครื่องดนตรีเราก็สามารถจะ boost เสียงมันขึ้นมาได้นั่นเองแค่นั้นเองอะพอ boost เสร็จปั๊บ เห็นไหมฮะ มันก็มีความแตกต่างกันเกิดขึ้นนั่นเองเดี๋ยวผมลองให้ดูกับ backing track ดีกว่าจะได้เห็นภาพเดี๋ยวผมเปิด backing track ไปด้วยนะสักอันหนึ่ง แบบเบาก่อน แบตจะพอไหม เอาแบบว่า soft ๆแล้วกันเนาะนะฮะ
Like many families, the Auburns.
เป็นเสียง soft ๆหน่อย ก็เดี๋ยวลองปิดแล้วก็เปิดดูนะฮะก็ดูที่หน้าจอถ้าผมปิดตัว boost เข้ามาเฉยๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงเพื่อจะได้ไปปรับประยุกต์ใช้ของแต่ละท่านนะฮะประมาณนั้นนะ อย่างที่บอกมันจะคล้ายๆกันนะฮะเหมือนกันหมดเราใช้ชุดเดิมแล้วก็จะมาโซโล่คือเราเอา delay ใส่เข้าไป reverb ใส่เข้าไปก็โซโล่ได้แล้วเหมือนกันนะฮะก็ชุดเดิมเลยไม่มีปัญหา อันนี้มันเป็นแบบว่าไม่แตกเยอะใช่ไหมเสียงมันไม่แตกเยอะมันก็ โอ้มีช่วงแตกเยอะเหมือนกัน ผมปิดตัวนี้นะครับปกติเลยก็คือปิดหมดทุกอย่างให้เป็นเสียงเดิมๆแล้วดูโซโล่จะเป็นไง ประมาณนี้เห็นไหมฮะถ้าเป็นเสียงนี้อันนี้มันติด octave ด้วยผม octave ออกไปก่อนแล้วกันถ้าผมใช้ clean boost นะเสียงมันก็ยังมีความแข็งๆเพราะว่า เราแบบ มันไม่มันเท่าที่ควรประมาณนั้นเราก็จะเอาพวก delay พวกอะไรเนี่ยใส่เข้าไปผสมให้มันแบบโซโล่ได้ลื่นขึ้นให้มันลื่นหูเรามากขึ้นอ่ะผมเปิด delay กับ reverb เข้าไปนะ ฟังเสียงมา อย่างนี้มันก็ออกแนวเสียงที่เป็นแบบ เสียงแตกนะฮะออกแนวเสียงแตกเราก็จะต้องใช้เสียงที่เป็นเสียง Tube Screamer เข้ามาช่วยนะฮะอันนี้ผม ปิด boost clean แล้วนะเอาเมื่อกี้ไม่ได้เปิดอะไรเลยเอาใช้เป็น Tube Screamer เข้ามาช่วยนะฮะแล้วก็เปิด delay กับ reverb จะเป็นยังไงนะฮะ เห็นไหมฮะเสียงมันพุ่งออกมามากขึ้นกว่าเดิมมันก็เลยทำให้แบบเราโซโล่แล้วมันได้ยินเสียงตัวเองด้วยแล้วก็เสียงมันพุ่งออกมาจาก ดนตรีด้วยนะฮะมันจะไม่จมประมาณนะฮะมันไม่จมหายไปแค่นั้นเองฮะจริงๆแล้วก็ใช้วงจรเดิมๆนี่แหละใช้ชุดเอฟเฟกต์เดิมๆมีอยู่แค่นี้เองฮะมันใช้คืออะไรบ้างผมอยากจะเป็น boost clean ก็ได้ หรืออันนี้ขึ้นอยู่กับแนวเพลงนะที่เราจะเล่นถ้าบอกว่าแนวเพลงมันไม่ได้เป็นแบบเสียงแตกเยอะๆเราใช้ boost clean เข้าไปได้แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าแอมเนี่ยมันเป็นตัว Deluxe Combo เนี่ยเสียงมันก็มีความแตกอยู่บ้างแล้วนะฮะเสียงมันคือแล้วแต่แอมด้วยนะประมาณนั้นทีนี้แอมบอกป่ะ เห็นไหมฮะมันมีแตกปลายๆ คือแอมมันเป็นแอมแบบเสียง crunch ประมาณนะฮะมันก็เลยทำให้แบบมันมีเสียงแตกในตัวอยู่แล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับตัวนั้นเป็นอย่างไรแอมหัวแอมแต่ละตัวมันก็มีความแตกต่างกันนะฮะถ้าบอกว่ามีเสียงนิ้วแล้วเราก็ใช้ผสมกันให้มันเป็นประโยชน์แค่นั้นเองนะฮะอย่าง delay ผมเปิด delay แล้วก็เพิ่ม delay เข้าไปอีกหน่อยนะฮะเพื่อให้มันแบบว่ามันนวลนวลขึ้นนะ ประมาณนั้น ตัว reverb เปิดอยู่แล้ว แบบเปิดโทนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอาจจะผสมแบบ pre delay ไปนิดโอเคฮะแบตมันหมดไปนิดนึง <laughs> แบตกล้องหมดไม่ทันได้ดู อ่ะกลับมาต่อนะฮะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วถ้าเราใส่ reverb กับ delay เข้าไปเพิ่มนะฮะในความที่แล้วแต่กีตาร์แต่ละตัวนะฮะถ้าบอกว่าเราได้ยินเสียงพวกนี้เยอะขึ้นหน่อยมันก็ทำให้แบบว่าเสียงมันนวลขึ้นนะ ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเสียงจาก ตัวแอมเองอย่างที่บอกนะฮะแอมเปล่าๆเลยยังไม่ใส่ทุก Tube Screamer หรืออื่นๆนะฮะเราเติมเพิ่มไดอะไรเข้าไปก็ได้ ประมาณนั้นอันนี้ยังไม่ได้ใส่ noise gate อะไรเลยนะฮะมันขึ้นอยู่กับกีตาร์ถ้าเป็นกีตาร์ที่แบบว่าจี่มากๆอาจจะต้องใช้ผมใช้ overdrive เข้าไปนะฮะ เพิ่ม gain เพิ่มโทนก็แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่ของแต่ละท่าน เรามาฟังเสียงดู พอดีเพลงมันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะถ้าบอกว่าเพลงที่มันหนักๆขึ้นหน่อยมันก็ ต้องเพิ่มตามนะฮะประมาณนะเสียงแตกเราต้องเพิ่มตามนะฮะแล้วก็ ให้มันเหมาะสมกันนั่นเองนะฮะอันนี้มันก็ยังเป็นแบบ เสียงนี้เอฟเฟกต์ก็ยังเป็นเสียงแบบแนวคลาสอยู่ก็ยังเหมาะสมกับดนตรีที่มันเป็น ballad ที่มันไม่เสียงไม่แตกไม่เยอะมากประมาณนั้นมันก็จะไม่ถูกจมหายไปนะฮะจริงๆก็มีแค่นี้จริงๆไม่ได้มีเยอะเลยนะฮะเราก็จะ เพิ่มอะไรก็แล้วแต่จะใส่ boost หรือใส่อะไรก็ได้แทนที่จะเป็น ตัว overdrive แต่ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ overdrive นี่แหละ overdrive แล้วก็ปรับตามความต้องการว่ามันขึ้นอยู่กับเพลงนั้นมันเป็นยังไงประมาณนั้นถ้าเพลงนั้นหรือบางคนก็จะปรับรอไว้เลยก็ได้นะฮะรอแบบ เดี๋ยวผมใส่นี่ก่อน noise gate ก่อน มันจี โอเค นี่ใส่ noise gate แล้วมันเงียบ เห็นไหมฮะ เพิ่มนิดนึง ผมใช้เสียงแตกเพิ่มเยอะๆหน่อยนะฮะเพื่อให้มันแตกมากหน่อย แค่นี้เองฮะถ้าใส่เสียงแตกเพิ่มขึ้นมันก็สามารถที่จะโซโล่ได้มากขึ้นกันเองนะฮะหรือจะเป็นอันนี้เป็นไว้หลักแบบโซโล่แบบ crunch ก็ได้ clean ก็ได้หรือจะไปทางแนวเสียงแตกเยอะได้ผมลองไปเป็น heavy หน่อยนะฮะ
Creating your first video, you should start.
เพลงแนวแบบว่า heavy metal ประมาณนั้นนะเสียงที่มันดังขึ้นหน่อย มันขึ้นเราก็ใช้ชุดเดิมนี่แหละได้เลยนะฮะไม่มีปัญหา ผมเล่นอย่างนี้เป็นลายที่ นะแต่ถ้าบอกมันมี delay อยู่ มันมีพวก delay พวกอะไรอยู่ตอนที่เรา ที่จะเล่นลาย rhythm มันก็จะแบบมีเสียงแบบวนๆนิดนึงถ้าเราปิดพวกนี้เปิด reverb เปิดไว้ได้นะฮะหรือว่าปิด delay ไปก่อนนะฮะเพื่อจะให้มันไม่เขาเรียกว่า ไม่เสียงไม่มันไม่กวนกันให้มันแปลกๆกันนั่นเองนะฮะผมจะเปลี่ยน amp ไปนิดนึงนะฮะ เปลี่ยน amp เป็น Rectify นะฮะแอมป์เป็น Rectify เสียงแอมป์ก็จะเป็นแบบนี้ ต้องเพิ่มนี้นิดนึงเพราะตัวนี้เป็น single coil โอเค เพิ่ม presence นิดนึง เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นลาย rhythm ได้นะเดี๋ยวเราเปิดคู่กับ rhythm ดูนะ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเข้ากับลาย rhythm แล้วนะถ้าบอกว่าเราเอา delay เข้ามาผมเปิด delay เข้าไป นะแค่นี้เองเปิด delay เข้าไปเพราะ reverb มันเปิดอยู่แล้วหรือจะเปิด ตัวคอรัสเพิ่มเข้าไปด้วยก็ได้เพราะคอรัสมันจะทำให้มีมิติเสียงเข้าไปเพิ่มอีกนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาโซโล่เลยเปิดแค่นี้นะ ปิดคอรัสนี่เลย อาจจะเพิ่มแอมป์ขึ้นนิดนึงก็ได้ จริงๆแล้วมันคือการ balance เสียงนั่นเองนะฮะเพื่อให้แบบว่าถ้าบอกว่าเราอยากจะ boost ขึ้นมาก็ด้วยพวกนี่แหละ overdrive หรือว่าอื่นๆได้หมดนะฮะ มันก็จะทำให้แบบว่า เพลงที่เราตอนที่เราโซโล่เนี่ยมันก็จะ มันติดค้างอยู่ ปิด amp ก่อน มันก็จะทำให้เสียงมันพุ่งออกมานั่นเองอันนี้ผมก็อาจจะเปิด amp นิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ของมันนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ของชุดของมันมันเลยทำให้แบบ ไปเปิดเซตมันก็อาจจะต้องมาปรับแต่งใหม่ประมาณนั้นนะฮะของแต่ละตัวเพราะนี้ผมเปลี่ยน amp ไปจากตัว amp เดิมนะฮะเราจะใช้ amp อะไรแบบนี้ก็ได้นะ พวก delay พวกอะไรถ้าเราปิดเสร็จปั๊บเสียงมันก็จะแข็งขึ้นแค่นั้นเองนะฮะถ้าบอกว่าเราจะโซโล่เราก็ใส่ delay reverb อะไรแบบนี้มันก็ทำให้แบบโซโล่ได้ดีขึ้นนะฮะมันก็สนุกขึ้นประมาณนั้น นะฮะถ้าปิดมันก็จะ จริงๆก็สามารถใช้ได้นะถ้าโซโล่ได้เดี๋ยวลองเปิดดูนะถ้าบอกว่าผมไม่เปิด delay เหมือนเดิม เป็นไง ประมาณนี้เห็นไหมฮะแต่ถ้าผมใส่ delay กับ reverb เข้าไป ไม่ได้เปิดปึ๊บ อันนี้คือทำให้เห็นภาพเลยแล้วก็มาโซโล่ต่อ เห็นไหมฮะเสียงมันก็โดดออกมานั่นเองแค่นั้นเองเลยฮะไม่ใช่ปัญหาเลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าแอมถ้าบอกเป็นแอมเสียงแบบเรามีเสียงแตกอยู่แล้วเราก็ใช้พวก overdrive เข้ามา boost อีกก็ได้ทำให้ตอนที่เราจะโซโล่ให้มันดังขึ้นนั่นเองหรือจะใช้พวก boost clean บางคนก็ใช้ boost clean ในเมื่อ ตู้แอมเราชอบเหมือนกับอย่างผมว่า ผมจะเอาตัว Rectify เข้ามานะฮะแบบนี้เอา Rectify เข้ามาเมื่อกี้ แอม Rectify มันคือแอม จำลองของ อะไรนะ Mesa Boogie นะฮะถ้าผมใช้ Clean Boost เข้ามาช่วยนะฮะเสียงมันก็จะแตกมากขึ้นอันนี้ เสียงมันดูนะฮะ เห็นไหม เสียงมันแตกอยู่แล้วเพราะมันแอมเสียงแตกเราก็เอา Clean Boost เข้ามานะ มันจะดังขึ้นอีกนิดนึง มันจะ boost มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะฮะถ้าเราปิด มันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมฮะเสียงมันก็จะเหมือนจะจมหายไปแต่ถ้าเราบอกว่าเราเปิดนะ ก็ใช้ได้นะฮะสามารถเอามา boost ได้โดยที่แบบว่าถ้าแอมมันเป็นแอมเสียงแตกเราก็เอา clean boost มา boost ได้เช่นกันแต่ถ้าบอกแอมมันเป็นแนว crunch เราก็ใช้พวก overdrive เข้ามานะฮะหรือ distortion เข้ามาเพื่อทำให้เสียงมันแตกมากขึ้นให้มันกลมกลืนกันมากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวผมลองเปิดอีกสักแบบนึง แบบนี้ถ้าบอกว่าผมปิด clean boost นะอันนี้ก็คือลักษณะของการ boost ผมไม่ใช้ overdrive นะ เดี๋ยวเอา clean boost เข้ามานะฮะใส่ clean boost เข้ามาลองฟังเสียงดู มันก็เสียงเดิมนั่นแหละนะฮะเสียงเดิมของที่เราจะเอามาไว้ rhythm อะไรเงี้ย อย่างที่บอกฮะมันแค่โดดออกมานิดเดียวทำให้เราโซโล่ขึ้นมาแล้วมันมีความโดดเด่นขึ้นมาแค่นั้นเองนะฮะชุดเดิมวงจรเดิมได้หมดนะฮะใช้ ตัวเอฟเฟกต์ชุดเดิมเลยทั้งชุดที่เป็นเรา rhythm อยู่เรา rhythm อยู่เสร็จปั๊บเราอยากจะโซโล่เสร็จปั๊บเราก็เอา boost เข้ามาใส่นะฮะไม่ว่าจะเป็น boost clean หรือเป็น overdrive หรือเป็น distortion หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้ขึ้นอยู่กับ amp ที่เราใช้อยู่นะฮะเป็น amp อะไร amp เสียงแตกมากแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเอา distortion มาใช้เพิ่มมันก็จะจมหายไปเหมือนกันนะฮะประมาณนั้นนะ อันนี้เพื่อทำให้เห็นภาพที่สุดแล้วล่ะ <laughs> หวังว่า จะเข้าใจนะฮะคลิปนี้ก็ยังไงสงสัยแล้วก็ยังสอบถามเข้ามาได้อยู่นะพอดีกล้องร้อนจัดแล้วเนี่ย <laughs> พอเสียบปลั๊กหน่อยมันก็ร้อนนะฮะก็โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงนี้ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ